สวัสดีครับกระูมนายคามินชั้นขอตั้งสัจจะอธิฐานบาร,รมีครั้งที่225ประจำวันจันทร์ที่2พฤศจ,จิกายนพุทธศักราช2563นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะ นะโมตัสสะภะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธตรรัตนญาณมะนีนพร اث สีสหัสสะสุธรรมาพุทโทธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวะรังคันธังสีวะลีจะมหาเถรัง อะหังวันธามิทูระโตอะหังวันธามิทาตุโยอะหังวันธามิสัพพโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชีนะ รักขังพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐานมิธรรมังอธิฐานมิสังฆังอธิฐานมิขพเจ้าในขามินชะแนนขอตั้งสัจจะอธิฐานมร,รมีครั้งที่สองยี่านี้ขอให้ขพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศีอริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทําหน้าที่อันยิงย่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทําให้ประสบผลสําเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ